GXZ 360 วันนี้เราจะมาล้างตู้แอร์ นะครับจะถอดล้างตู้แอร์กันดูก่อน นะครับ อันดับแรกถอดท่อแอร์ข้างหน้ารถก่อนนะครับผม นี่ นะครับการถอดก็ถอดน็อตไม่กี่ตัวนะครับหนึ่ง แล้วก็สอง น็อตยึดตัวนี้นะสามสี่ นะครับสี่ตัว แล้วก็ถอดปลั๊กออกเลย นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายเปิดปิดลมเข้านอก ตัวรถในตัวรถนะครับ ดึงปลั๊กออก นี่ออกไปแล้วครับ
นี่ว่าได้คันเปิด
ครับ ตัวหางหนูข้างใน ครับ ต้องแกะออกก่อน น้ำยาล้างคอย ครับทำความสะอาดแผงคอย ครับสกปรกเริ่มออกแล้ว อีกด้านหนึ่งนะครับพลิกด้านมาแล้ว ทีแล้วเนาะ ครับล้างมาเรียบร้อยแล้ว นะครับตู้เอ นะครับเห็นข้างนอกไม่ค่อยแฉะเท่าไหร่นะครับ แต่มันจะอัดอยู่ข้างใน อัดอยู่ข้างในพวก ช่องลม นะครับ ในคีบนี้ นะครับ มันก็เลยระบายความร้อนไม่ดี ก็เลยตัดบ่อย นะครับ ตู้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับตัว หางหนู เสียบเรียบร้อยตัววัดอุณหภูมินะครับ แล้วประกอบฝา ตัวนี้เลยค่อยใส่วาล์วทีหลัง ประกอบท่อแอร์ข้างนอกนะครับก็จะเป็น เกือบจะขั้นตอนสุดท้าย ครับหลังจากประกอบตู้เสร็จแล้วก็ทำการแว็ก สุญญากาศแว็กอากาศออกจากระบบก่อนครับผม นะครับ แว็กอากาศ นะครับเอาอากาศออกมาให้หมดนะครับ ถ้าอากาศมันไป อยู่ในตู้หรืออยู่ในระบบนะครับมันก็จะมีผล นะครับใช้แรกๆก็ ยังเย็นปกตินะครับแต่ถ้าใช้ไปนานๆเข้า นะครับแอร์ก็จะเริ่มไม่เย็นนะครับก็จำเป็นต้องแว็ก นะครับแล้วก็ค่อยเติมน้ำยา ครับผมเดี๋ยว แว็กเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนการเติมน้ำยากัน คันนี้นะครับตู้ไม่รั่วนะครับแค่ทำความสะอาดเฉยๆ นะครับ นี่ไล่อากาศนะครับหลังจากแว็กเสร็จแล้ว นะครับก็จะเติมน้ำยา A นะครับ อัดน้ำยาเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถ นะครับแล้วค่อยวัดดูแรงดันน้ำยาอีกทีหนึ่ง รถวิ่งทางไกลนะครับวิ่งไทยลาว นะครับก็เป็นธรรมดา นะครับที่ตู้แอร์ก็จะมี ฝุ่นจับด้วยอายุการใช้งานของมันนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ